อ่ะตามต่อครับสองยกผ่านไปครับ เชื่อว่ายกนี้น่าจะเข้มข้นเร้าใจแล้วครับคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดในช่วงที่สองของวันนี้นะครับเหนือพยัคฆ์กับทางด้านของเพชรพนมคุณอาลีเชนครับ
เอาละครับเบียดเข้าไปเรื่อยนะครับน่าจะเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับยกนี้เริ่มออกอาวุธกันมากขึ้นแข้งขวาเพชรพนมก็มีสายในโต้คืนทันควันเหมือนกันแล้วครับไม่มีใครยอมใครแล้วครับมวยคู่นี้เพราะว่าเป็นมวยทางฝีมือด้วยกันด้วยนะครับเอาพยายามจะเบียดจะปล้ำเหนือพยัคฆ์ต้องใช้ลูกขวางนะครับนี่แหละครับแล้วก็แทงสู้โอ้โหวงในนี่ก็ยังใกล้เคียงตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนมาเริ่มกันใหม่ครับ
อ่ะ ขอบคุณโปรดิวเซอร์ครับแหมเอายากันยุงมาฉีดไล่แล้วครับ ฟังผู้บรรยายแล้วสงสัยทนไม่ไหวครับอ่าครับเริ่มเจาะเหมือนยุงแล้วครับตอนนี้ เข้มข้นขึ้นแล้วครับยกสาม เจาะเจ็บๆเตะแรงๆ กลางวันแจกดอกไม้ให้คนรักตอนนี้มาแจกแข้งก่อนครับให้แฟนๆหน้าจอครับ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าขยับซ้ายติดบังครับคุณประสิทธิ์
อ่ะทำหน้าที่ครับแข้งซ้าย อ่า ทางด้านของเหนือพยัคฆ์ก็ต้องบอกว่าใจเย็นมากๆครับเอาละครับแข้งขวานำเข้าไปวงในตั้งแขนกดแขนเอาไว้ครับบิดเนี่ยครับตัดล่างครับโอ้โห
โอ้กวาด
เรียกว่ายังทันกันเลยครับคุณอาลี
กวาดล่างนิดเดียวนี่ล้มกิ้งไปเลยนะครับคู่นี้นี่ใครหลุดใครหลวมนี่โดนทันทีสายกับขวาอยู่แล้วด้วยเหนือพยัคฆ์นี่นะครับเบียดเข้าไปออกแข้งจะเล่นวงในจะสู้ในกับเพชรพนมโอ้โหเพชรพนมนี่ใช้จังหวะผลักออกแล้วก็มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้ครับ
เหมือนยืนส่องกระจกเข้าหากันนะครับคู่นี้ ใครหลุดใครพลาดใครหลวมเท่านั้นเองครับ ถ้าเป็นภาษามวยก็ต้องถึงศาลฎีกาแล้วครับโค้งสุดท้ายนู่นแหละครับ ดูแล้วใครกบเหลี่ยมใครกินเหลี่ยมกันครับคุณประสิทธิ์
อืมได้แล้วครับบาดหัวตัวเท่าอายุเท่ากันอาวุธมวยใกล้เคียงแล้วก็คล้ายคลึงวงในกดแขนเข้าซ้ายจึกเข้าไป เพชรพนมครับ ฟอร์มนี่กำลังร้อนชาอย่างที่เรียนไปครับเหนือพยัคฆ์นี่ก็ตัวท็อปของ PETCHYINDEE อ่ายังมีเวลาครับยังมีเวลาลุ้นกันต่อครับ
เรียกว่าเหนือพยัคฆ์นี่หลังๆนี่ฟอร์มอาจจะตกลงมาหน่อยนะครับแต่ว่าโอ้โหกระดูกมวยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันไฟนี้ก็มุ่งมั่นเหลือเกินนะครับที่จะแจ้งเกิดให้ได้เริ่มจะขยับเบียดเข้าไปนะครับเพชรพนมก็ไม่มีตกใจด้วยนี่นะครับโดนแข้งขวาเหนือพยัคฆ์เริ่มขยับเร็วแล้วครับเพชรพนมยังไม่รีบร้อนนะครับมีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดแล้วก็วนไปรอบๆเวทีแล้วก็มีแย่โต้คืนตลอดด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันครับ
อ่ะค่อยๆขยับครับค่อยๆสร้างจังหวะครับ ได้แล้วต้องไม่เสียครับอาวุธได้ไม่เสียทรงครับมวยไทย โดยเฉพาะมวยห้ายกหลุดโอ้ยเจอสายอีกแล้วครับ แม่หัวร้อนไม่ได้ครับดึงจังหวะสองสวนเปรี้ยงเดียวครับเพชรพนมสอสละชีพ
อ่ะใกล้ๆกลางเวทีอ่าหมดยกที่สามครับพักให้น้ำก่อนครับเดี๋ยวกลับมาตามความมันกันต่อ
เดินเบียดเดินขยับตั้งแต่ต้นยกเลยครับเพชรพนมมาชกในเกมตั้งรับและคอยดึงนะครับโอ้ดึงแล้วก็จะโต้คืนด้วยแข้งซ้ายแต่ว่าจะไปรับเยอะก็ไม่ได้นะครับเหนือพยัคฆ์นี่เดินเร็วแล้วครับ
อ่ะดูครับช็อตต่อช็อตแล้วนะครับ ใครจะไฉไลกว่ากันครับเรื่องมันสมองทรงนั้นคล้ายๆกันนะครับคู่นี้ ถอยหลังมากก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ ต้องเปิดเกมบ้างครับ หนึ่งในกฎกติกามวยไทยเปิดเกมรุกครับ กระทำคู่ต่อสู้ให้บอบช้ำมากที่สุด ถอยก็ต้องถอยแต่ต้องโต้ด้วยเตะให้เข้าเป้าว่ากันอย่างนั้นนะครับคุณประสิทธิ์
อ่ะต้องอยู่ในทรงครับบนเวทีกรรมการแกะแล้วก็แยกออกมา ขยับเดินต่อครับเปิดเกมตะลุมบอลแล้วครับทางด้านของเหนือพยัคฆ์ช้าไม่ได้ครับเวลาไล่หลัง ในขณะที่ทางด้านของเพชรพนมก็ต้องบอกว่านิ่งดีเหลือเกินแข้งซ้ายแต่ว่าวืดครับไม่โดนตามต่อครับ ลุ้นกันต่อช็อตต่อช็อตแล้วครับตอนนี้นาทีต่อนาทีแล้วนะครับมาพลิกออกมาเพชรพนมนิ่งมากๆครับเด็กคนนี้ครับดาวรุ่งดาวโรจน์วัยสิบแปดปีครับแชมป์ราชดำเนินแข้งซ้ายคืนไป
เอาละครับจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับเหนือพยัคฆ์นี่เริ่มจะเดินออกแข้งขวาแล้ววงในเริ่มจะปล้ำตีได้บ้างเหมือนกันแล้วนะครับเอาละครับสถานการณ์ถือว่ากลับมาเร้าใจอีกครั้งนะครับเมื่อต่างฝ่ายต่างเร่งเกมเบียดเข้าไปเพชรพนมเอาคอยขวางเอาไว้แล้วก็แทงสู้มาแล้วครับเบียดมีแข้งขวานี่นำทางไปก่อนแล้วครับ
เดินชนแล้วนะครับ หายใจใกล้ๆแล้วครับรถกันแล้ว แม่หลุดครับลูกนี้รวบ แม่ตีไม่ได้ครับกรรมการงัดออกมาครับ โอ้โหฝ่ามือนี่เป็นฝักถั่วแล้วครับคุณประสิทธิ์ครับโบกไปโบกมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วครับ
อืม
นี่ครับเขาบอกว่าคนมวยรักเดียวใจเดียวไม่ได้ครับต้องข้ามไปข้ามมาครับ
โอ้โหนั่นนะครับบรรยากาศตลาดหลักทรัพย์ในสนามเวลานี้วุ่นวายแล้วนะครับ โอ้โหตามต่อครับวงในตั้งแขนกดแขนเอาไว้ครับอ่า ขยันนะครับทางด้านของเหนือพยัคฆ์ในขณะที่ทางด้านของเพชรพนมครับ ก็ต้องบอกว่าจังหวะสองยังโต้ได้ดีครับโอ้โหเอาแล้วครับแข้งขวาใส่เข้าไปฝุ่นตลบแล้วครับฝุ่นตลบแล้วครับคุณอาลี
ไปชกในเกมตั้งรับนะครับนี่นะครับปล่อยให้เหนือพยัคฆ์นี่เดินสาดแข้งขวาได้เนื้อเนื้อเน้นๆไหลดอกนะครับวงในก็เริ่มจะตีได้สวยๆเสียงเชียร์นี่ดังกระหึ่มเวทีแล้วครับตอนนี้มาดูว่าเพชรพนมจะเดินบ้างหรือเปล่านะครับดูจังหวะการล็อกการหิ้วโอ้โหเด้งตีชุดนี้ทำได้ดีแล้วครับแต่ว่ามาโดนเพชรพนมนี่โต้คืนด้วยซ้ายเหมือนกันครับ
อ่าครับต้องขยันนะครับยกนี้ ดีทั้งคู่เลยครับอ่าครับคนหนึ่งศาสตร์คนหนึ่งเดินคนหนึ่งดึงครับอ่าครับดึงแล้วต้องต่อยให้แม่นเตะสวนครับลุดอ่านะครับ แม่ห้าสิบห้าสิบนี้ต้องชัดๆเลยครับมวยแบบนี้ อ่าครับโอ้โหเสียงเชียร์กรี๊ดเลยครับคุณประสิทธิ์
อืม อ่ะช่วงท้ายปลายยกแล้วครับท่านผู้ชมชอบแบบไหนครับ วงในนี้ต้องบอกว่าน้อยมากขยับเข้าไปเหนือพยัคฆ์แข้งขวาติดบางคืนด้วยซ้ายไม่โดนเหมือนกันครับอ่าแล้วครับหมดยกที่สี่ครับ เดี๋ยวเรากลับมาตามกันต่อยก
เกมครับน่าจะใช้ภาพถ่ายร่วมกันแหละครับ อย่างที่เรียนไว้ถึงศาลฎีกาครับมวยมันทรงคล้ายๆกันครับ ใครหลุดใครหลวมแค่นั้นเองครับคุณประสิทธิ์ครับ
อ่ะ ชิงกันยกนี้ครับถึงศาลฎีกาครับ สี่ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าฝุ่นตลบอบอวนเลยครับตามต่อครับยกนี้เอาละครับทางด้านของเพชรพนมเป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาบ้างสี่ยกที่ผ่านมาต่อยเกมรับยกนี้ต้องขยับเดินแล้วครับ
เอาละครับยกสุดท้ายเพชรพนมออกมาเดินนะครับมาดูว่าเหนือพยัคฆ์ดูจังหวะการล็อกการไล่แขน ไอสู้ด้วยนะครับเอาละครับเกมการชกนี่ก็ถือว่ายังเบียดกิ๊กเลยนะครับมวยคู่นี้ยังดูไม่ออกจริงๆครับ
อ่ะอย่างที่เรียนไว้ครับโอ้ยเขี่ยขาหน้าเสียศูนย์ครับ เอาละครับ ดอกเดียวอาการเดียวก็เปลี่ยนชีวิตได้แน่นอนครับมวยทรงแบบนี้ เอาครับใครหลุดใครหลวมใครพลาด ดูเหมือนจะออกมาตั้งรับแล้วครับเหนือพยัคฆ์นะครับยกสี่เดินเยอะนะครับ เดินเปิดเกมซ้ายไม่เข้า ต้องไล่บ้างแล้วครับทางด้านของเพชรพนม
ดูว่าเหนือพยัคฆ์จะมั่นอกมั่นใจนะครับมาชกในเกมตั้งรับคอยบังคอยโต้แต่เพชรพนมนี่พยายามจะเบียดจะปล้ำในเอาแล้วครับ ต้องเร่งให้มากกว่านี้เร็วกว่านี้นะครับ ดูว่าเหนือพยัคฆ์เองดูความมั่นใจนะครับคอยบังแล้วนะครับเดินมาสี่ยกยกสุดท้ายนี่มาชกในเกมตั้งรับครับ
อืมนั่นแหละครับเป็นมวยที่ต่อยเกมรับได้ดีมากๆอีกหนึ่งคนแล้วครับ สี่ยกที่ผ่านมาถามว่าเฟี้ยวไม่เฟี้ยวนะครับบอกเลยครับว่าเฟี้ยวแน่นอนครับเพียงแต่ว่าจะเลี้ยวไหนครับ เดี๋ยวดูนะครับถ้าเลี้ยวไปสุรินทร์ก็เหนือพยัคฆ์ถ้าเลี้ยวไปสระบุรีนะครับอ่าก็คือเพชรพนมครับเอาละครับช่วงท้ายปลายยก อ่า โอ้โหยืนกันไม่ติดนะครับมาถึงตรงนี้บิดไปบิดมาแล้วครับวัดหัวใจกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านเลยครับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันทั้งคู่แล้วนะครับโดยเฉพาะผู้สนับสนุนของทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดถูกคิดผิดครับมวยคู่นี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วนะครับออกมาเต้นเวลาไม่ เหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับ ยังเต้นกันด้วยความมั่นใจ ดูนะครับโดยเฉพาะกองเชียร์ด้านล่างนะครับโอ้โห
อ่ะ แก้ยากครับยกสุดท้ายในเมื่อต่างคนต่างมั่นใจครับ ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ ปล่อยให้ไหลไปแบบนี้นะครับ ตีเร่งกองรัวกลองเชิดแล้วครับ อ่ะนับถอยหลังไปพร้อมกันครับ
อ่ะคนละฝากฝั่งแล้วนะครับตอนนี้คนละฝากฝั่ง ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมา ก็น่าชื่นชมแล้วครับ โชว์ผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่ เดี๋ยวอดใจสักครู่เดียวนะครับรอการตัดสินอย่างเป็นทางการครับช่วงท้ายปลายยกเอาละครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับยกสุดท้ายดังแล้วครับเดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
กรรมการธีรวุฒินะครับก็เดินไปเก็บใบคะแนน จากอารันุชกลางธงชัยทองเสวกนะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายพงษ์พัฒน์ว่องไวแล้วก็หันไปที่ เหนือพยัคฆ์วสังประภัยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเฉียดฉิวแล้วครับมวยคู่นี้